พาชมบรรยากาศ บริเวณที่ตั้งแคมป์ เกาะอาดังลีเป้ครับ ก็จะมีแคมป์ของนักท่องเที่ยว ที่เอาแคมป์มาเอง ก็จะกางบริเวณลานสนนี้ใกล้ห้องน้ำ แล้วก็ห้องอาหาร ร้านอาหาร แคมป์หลากสีนี่ก็เป็นของนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็มี แคมป์ของอุทยานที่ตั้งถาวรไว้ บริเวณหน้า หาด อันนี้ก็เป็นของนักท่องเที่ยวฝรั่งรายหนึ่งครับ ตอนนี้ เอาไปเที่ยวที่อื่นอยู่ อุทยานนี้ร้านอาหารก็จะเปิดช่วง 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม ช่วงนี้ยังไม่ขาย ช่วงเช้าก็จะเปิดแต่เช้าแล้วก็ปิดบ่าย 2ใครที่นำขยะขึ้นมาที่นี่ต้องเอาไปทิ้งที่ บนฝั่งด้วยนะครับ ขยะเอามาเท่าไหร่เก็บไปเท่านั้น ส่วนบริเวณด้านหน้านี้เป็น จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก ที่ชมได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก บริเวณเดียว ชมได้ทั้งขึ้นและตก มีแห่งเดียวของประเทศไทยครับ ที่หาดทรายเกาะอาดังแห่งนี้ ลานสนวันนี้ก็อากาศ เย็นสบาย มีลมพัดชิวๆ เหมาะสำหรับ การพักผ่อน หลังจากเล่นน้ำทะเลมาเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวเราจะชมพระอาทิตย์ตกกันที่นี่ อีก1วัน แล้วหลังจากนี้ก็จะเดินทางกลับ ก่อนจะไปพักที่อื่นต่อ ตรงนี้เขาเรียกภูเขาทรายครับ จะมีทราย ขึ้นมากองกัน เป็นภูเขา ทุกปี ในช่วงฤดูมรสุมน้ำทะเลก็จะเอาทรายที่นี่ไปจนเกือบหมด แต่ก็จะเอามากองให้ใหม่ ในทุกๆปีครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีเกาะ เต็นท์ด้านหน้าวันนี้ไม่ว่างครับ มีฝรั่งสามีภรรยาคู่หนึ่งมา เข้าพักแล้ว นักท่องเที่ยวที่นี่ก็ 90% เป็นชาวต่างชาติ คนไทยก็ไม่ค่อยมีครับ อาจจะด้วยค่า เรือที่ กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ต้องจ่ายกัน แพงพอสมควร ก็เลยมีแต่ชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ จริงๆอยากให้คนไทยมาเที่ยว มันเป็นของประเทศไทยเราต้องมาเที่ยว ก่อนที่จะ ให้คนอื่นมาเที่ยวเรามาเที่ยวก่อน คนไทยชอบไปเที่ยวเมืองนอก โอเคครับ เดี๋ยวรอชมพระอาทิตย์ตกกัน